ใหญ่ได้ อาตมาก็ได้แนวคิดตรงนี้ และก็ท่านก็เขียนให้อาตมาว่านี่ลูก พระอาจารย์จะตายแล้ว ท่านอาจารย์ก็ถ่ายทอดให้แล้ว ท่านก็เขียนให้อาตมา เพราะอาตมาถึงเป็นนักกวีได้เพราะ อาจารย์ ท่านเขียนว่าถ้าฉันเป็นนารายณ์จะร่ายเวทอันเรืองเดชศักดิ์สิทธิ์และรักษา สันติสุขสันติธรรมนำประชาเจริญผาสุขสันนิรันดร ถ้าฉันเป็นพิฆเนศวิเศษสุดจะรีบรุดนำวิชามาสั่งสอน ใส่เชิงศีลพินเพลงและเบ่งพรนกาบกรรื่นเริงเชิงกวี ถ้าฉันเป็นพระอินทวินไว้จะสั่งให้วิสุกรรมนำสุขีลงมาสร้างเคหาทุกธานีให้ท่านมีสุขเท่าเจ้าเมืองบน ถ้าฉันเป็นกามเทพเทวบุตรจะช่วยฉุดสอนบุปผาเป็นหาฝนชลมรูปจูบดวงใจทุกคนเป็นสุขล้นทุกสลายมาลายไป แต่นี่ฉันใช่เป็นเช่นกล่าวอ้าง สุดหนทางที่จะทำดังคำไข จึงขอชี้แนวทางมันอำไพเพื่อเตือนใจเตือนตนทุกคนเอ่ยท่านก็เซ็นเอาบทกวีนี้ให้อาตมา ท่านเขียนให้อาตมา15เรื่อง สวัสดีรักษาอย่าเล่นกับไฟไกลกังวลดนตรีชีวิตผิดเป็นครูภูเขาหินเรื่องกินเรื่องใหญ่ไฟในจะนำออกความหลอกลวงบ่วงความรักสลักจิตช้างติดลมถมลายรถไฟกิ้งก่าได้ทองคลองสันติสุขแต่น่ากระตาย ก็อาตมาก็ได้เหมือนก็ได้ถ่ายทอดวิทยุทธ์มาตรงนั้น